นักอ่านเนี่ยค่ะคือเชื่อว่าในช่วงที่ตอนเป็นเด็กเล็กๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เด็กยังยังอ่านไม่ได้ยังอ่านไม่ได้แต่นี้เอ่อเวลาที่คุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือให้เด็กฟังเนี่ยเอ่อเชื่อว่าเป็นการปลูกฝังในเรื่องของทัศนคติที่มีต่อการอ่าน
ค่ะค่ะ อ่านหนังสือนะคะ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วความเป็นนักอ่านเนี่ยค่ะของเด็กเนี่ย
อือฮึ อือฮึ มันเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมฮะ
จะเริ่มจะเริ่มต้นค่ะ
มันเกิดขึ้นมันคือมันผูกพันกับหนังสืออะค่ะตั้งแต่คืออะไรที่เด็กเขาเห็นมาเป็นมันเหมือนกับเป็นนิสัยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
มันจะเหมือนกับที่ว่าเอ๊ะทำไมทุกเช้าเราต้องแปรงฟัน
อืมอืม
ตื่นมาต้องแปรงฟันคือถ้าวันไหนไม่แปรงฟันเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันออกจากบ้านไม่ได้
ค่ะค่ะ
<laughs> ไอ้นิสัยรักการอ่านก็เหมือนกันนะฮะถ้าถ้ามันติดตัวเนี่ยต่อไปก่อนนอนถ้าไม่อ่านหนังสือมันรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ทำอะไรก่อนนอนมีมีเป็นไหมคะมีใครเป็นไหมคะต้อยเป็นเป็นใช่ไหมคะอ่ะคือถ้าคนติดหนังสือแล้วก็สิ่งที่ได้จากหนังสือเนี่ยนะคะคือเราจะไม่จะไม่เหงาเลยไปตลอดชีวิต
ค่ะค่ะ อื ม ค่ะ
เราจะมีเพื่อนนะคะไม่ว่าจะอยู่คนเดียวที่ไหนนะคะคนคนมีเพื่อนเป็นหนังสือนี่ไม่เคยเหงา
อืม
นะคะเราก็ได้ทั้งการปลูกฝังนี่ไม่ไม่ใช่แค่ความผูกพันในครอบครัวนะคะได้ทั้ง
อืมอืม ค่ะค่ะ
เอ่อเพื่อนให้ลูกไปตลอดชีวิตด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังได้สารวัฒนธรรมของของของไทยเราต่อไปถึงรุ่น
ค่ะค่ะ
รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ
ค่ะค่ะ
ไปด้วยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะก็
ก็
หมดเวลาดีเลยนะคะก็วันนี้ก็
<laughs> ค่ะ
TK Park ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะคะที่ที่ได้มีโอกาสสร้างเวทีหรือเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้แล้วก็ร่วมสร้างสังคมแห่งการอ่านเกิดขึ้นนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรของเรานะคะคุณพรอนงค์นิยมค้านะคะที่
ค่ะค่ะ
สละเวลามาให้ในครั้งนี้นะคะและขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณน้อง ฮะแล้วน้องอะไรนะคะเนี่ยเหนื่อย
น้อง
นะคะน้องเป่า
ค่ะ ค่ะ
เป่าเป่า
เป่าเป่าค่ะค่ะ
เป่าเป่าเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป่าเป่าเป็นชื่อจีนแปลว่าอะไรคะเป่าเป่า โอ้โหแก้วตาดวงใจค่ะเป่าเป่าเหนื่อย
อ๋อ
<laughs> เป็นวิทยากรช่วยป้าซะเหนื่อย
ค่ะค่ะเพราะ
<laughs> ค่ะเป่าเป่าขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะเพราะเชื่อว่า
<laughs> ขอบคุณนะครับ
เด็กๆแล้วผู้ปกครองทุกท่านที่มาร่วมกับเราวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นเติบโตเป็นเป็นเป็นครอบครัวของนักอ่านด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ